สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาเตรียม ทำสังขยาใบเตยนะเพื่อที่จะไป ไปทำโรงทานนะคะ ก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราแจ้งกับโรงทานว่าเราจะทำน้ำเต้าหู้แต่ว่าน้องที่เขา ทำน้ำเต้าหู้ให้เราอ่ะเขาติดธุระ แล้วพวกเราอ่ะก็ ก็ทำน้ำเต้าหู้ไม่เป็นกัน ก็เลยคิดว่าเออเรางั้นเราเพิ่มไอ้ตัวที่เราทำ ทำได้ พอดีว่าแฟนเนี่ยเขาเคยทำสังขยาใบเตยแล้ว แล้วเขาทำได้อร่อยด้วยเราก็เลยคิดว่าเอองั้น เรามาทำสังขยาใบเตยกันแล้วก็ให้อ่ะ เขาทานคู่กับขนมปังปิ้งเนยน้ำตาลอะไรก็ได้ มันน่าจะเข้ากันนะคะก็เลย ได้เมนูนี้มาซึ่ง วัตถุดิบเนี่ยก็มี มี ไข่ไก่นะคะเราเอามาเฉพาะไข่แดงนะคะแล้วก็มี น้ำตาลทราย กะทิ ใส่กะทิใส่นมข้น แล้วก็ตี มีแป้งข้าวโพดด้วยนะคะแล้วก็ตีให้มันเข้ากัน นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็เอา น้ำใบเตยที่เรา ที่เรากรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมา มาเทใส่นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง นะคะแล้วทีเนี้ยเราก็เอา เอาไปนึ่งกับไฟอ่อนๆนะคะ นั่งคนจนรู้สึกว่าตัวสังขยาเนี่ยมันเริ่ม มันเริ่มหนืดเริ่มอะไรเนี่ยก็ถือว่าแบบเออมันได้ที่ละแล้วก็ ปิดเตานะแล้วก็พักไว้ จะเห็นได้ว่าสีของสังขยาเนี่ยสวยมากเลยนะคะแล้วก็ จะบอกว่า รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็มันไม่ได้หวานเกินไป